ขอต้อนรับทุกท่าน สู่โรงพยาบาลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ดินแดนแห่งทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย อำเภอบ้านบึง มีคำขวัญประจำอำเภอว่า บ้านบึงสะอาดสดชื่น คนนับหมื่นกินเจ ประเพณีวิ่งควาย เซียนซือท้ายศักดิ์สิทธิ์ ลือทั่วทิศขนมจีน อำเภอบ้านบึง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดชลบุรี มีระยะห่างจากจังหวัดชลบุรี สิบสี่ กิโลเมตร และมีพื้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือติดกับอำเภอพานทอง และอำเภอพนัสนิคม ทิศใต้ติดกับอำเภอหนองใหญ่ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอพนัสนิคม และอำเภอบ่อทอง และทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมือง และอำเภอศรีราชา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่อ้อย มันสำปะหลัง สวนยางพารา เลี้ยงสัตว์ และทำงานรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาลบ้านบึง เป็นโรงพยาบาลขนาด เก้าสิบ เตียง และมีประชากรรับผิดชอบกว่าแสนคน แบ่งการปกครองเป็นเทศบาลห้าแห่ง ได้แก่ เทศบาลบ้านบึง เทศบาลตำบลบ้านบึง หัวกุญแจ หนองไผ่แก้ว และหนองชาก มีตำบล แปด ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน เจ็ดสิบสี่ ชุมชน มีสถานพยาบาลเครือข่าย สิบห้า แห่ง คือศูนย์แพทย์ชุมชน หรือ ซี เอ็ม ยู หนึ่ง แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบสี่ แห่ง บุคลากรประกอบด้วยข้าราชการ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ลูกจ้างประจำ ยี่สิบ คน พนักงานราชการ สาม คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ลูกจ้างชั่วคราว ยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการในสถานพยาบาลเครือข่าย สิบสี่ แห่ง อีก หกสิบเอ็ด คน มีบุคลากรการแพทย์ หนึ่งร้อยสามสิบหก คน มีแพทย์ สิบเก้า คน เภสัชกร สิบ คน ทันตแพทย์ เก้า คน และพยาบาล เก้าสิบแปด คน ภาระงานแสดงจากจำนวนผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในเฉลี่ยต่อวัน พบว่าให้บริการผู้ป่วยนอก สี่ร้อยห้าสิบ รายต่อวัน ผู้ป่วยใน เจ็ดสิบแปด รายต่อวัน มีอัตราการครองเตียงอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสี่สอง อัตราการป่วยตาย ศูนย์จุดหกเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อย ผู้ป่วยใน การจัดอันดับโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของอำเภอบ้านบึง พบว่า ห้า อันดับแรกคือ หนึ่ง อุบัติเหตุจราจร สอง โรคเบาหวาน สาม โรคความดันโลหิตสูง สี่ โรคไข้เลือดออก และ ห้า โรคมะเร็ง การบริหารงานเครือข่ายสุขภาพ นำโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านบึง คือ แพทย์หญิงแววดาว พิมลทเรศ โดยมีโครงสร้างงานบริหารโรงพยาบาล แบ่งเป็น สี่ กลุ่มงานภารกิจ ได้แก่ ภารกิจด้านอำนวยการ ภารกิจด้านการพยาบาล ภารกิจด้านบริการ ภารกิจด้านหลักประกันสุขภาพ และมีหน่วยงานสนับสนุนงานบริการ ด้านการบริหารและด้านคุณภาพ โครงสร้างงานคุณภาพประกอบด้วยศูนย์คุณภาพ ทีมนำด้านคลินิกบริการ พี ซี ที และทีมนำเฉพาะด้านได้แก่ ด้านสิ่งแวดล้อม และเครื่องมือ อี เอ็น วี ด้านการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อ ไอ ซี สารสนเทศ ไอ ที ด้านการบริหารความเสี่ยง อาร์ เอ็ม ด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ ดี องค์กรแพทย์ เอ็ม เอส โอ องค์กรพยาบาล เอ็น เอส โอ และระบบยา พี ที ซี มีการดำเนินงานบริการสุขภาพภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลว่า เป็นผู้นำด้านการสร้างสุขภาพ และเป็นบริการสุขภาพองค์รวมที่เป็นเลิศ โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายและภาคีเครือข่าย และมีพันธกิจคือ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการบริการสุขภาพ และสนับสนุนการสร้างสุขภาพ สอง พัฒนาความร่วมมือกับเครือข่ายและภาคีเครือข่าย ในการจัดระบบบริการสุขภาพ ให้สอดคล้องกับวิถีชุมชน โดยกำหนดเข็มมุ่ง ในการดำเนินงานว่า ผู้ป่วยปลอดภัย ไร้ความแออัด บริการด้วยใจ ขยายเครือข่ายชุมชน มีกระบวนการการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพบริการตามแนวคิด Fit for Health คือประชาชนสุขภาพดีด้วยทีม ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง โดยเริ่มที่การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล เตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ จัดอบรมพัฒนาสมรรถนะ การประสานงานองค์กรท้องถิ่น และที่ปรึกษาภาคประชาชนในการแก้ปัญหาพัฒนางานสาธารณสุขในชุมชนอำเภอบ้านบึง การเตรียมสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อสุขภาพ ปลอดภัย สร้างเสริมสุขภาพ และสะดวกสวยงาม การรักษาพยาบาลผู้ป่วย และรับบริการทั้งในและนอกโรงพยาบาลอย่างมีคุณภาพ และได้มาตรฐาน การส่งเสริมสุขภาพเจ้าหน้าที่ ผู้ป่วย ญาติ และประชาชนในอำเภอบ้านบึง ให้สามารถป้องกันโรค และอยู่กับโรคที่ป่วยอย่างปลอดภัยและมีความสุข ตลอดการดำเนินงานโรงพยาบาลบ้านบึง ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จและความภูมิใจคือ ได้เป็นโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูก โรงพยาบาลลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย ผ่านกระบวนการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เป็นโรงพยาบาลคุณภาพมาตรฐานบริการสาธารณสุข เป็นโรงพยาบาลสายรักแห่งครอบครัว และผ่านการประเมินซ้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผ่านการรับรองพัฒนาคุณภาพ แอคเครดิต เป็นโรงพยาบาลคุณภาพจากสรพ และผ่านการรีแอคเครดิตสรพ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจะมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพบริการให้ผู้รับบริการปลอดภัยห่างไกลโรคต่อไป